สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะโอ้สาวปานมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ พวกเราสองสาวนะคะ ทุกคนดูน้องพันธุ์ก็อือหือนี่นะ
เอ็ดซิปเธออันเคสนึงน่ะซิปเธอแต่เอ็ดเธอละสองสามเคส
ค่ะ เดี๋ยว มันมีไซส์มีแค่นี้นะ มีแค่สีดำกับสีขาว
อ๋อ
ไซส์ L ก็ไม่มี สีขาวก็ไม่มี
เอา
อืม
ไซส์นะคะแม่พีก็เพราะว่าเพื่อนก็ไม่มีเสื้อที่จะทำบุญด้วยเนาะสีขาวเสื้อองค์
ซิปเธอแล้วก็พักแล้วก็พี่
อืม
ปู่แม่พีก็ไม่มีสักตัวเนาะ
ซิปเธอให้ได้สามเธอเคสสามเธอ
ค่ะก็ไม่เป็นไรอ่ะมีมีสีอะไรก็เอา
นะมันเพราะว่ามันไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้เนาะ
มีเออเอสเธอเดียวได้
โอเคนะคะ
นะคะ เบนน่าจะได้นะสีขาวเอ็กซ์
ซิปเธอแล้วก็สามเธอ
แอล ได้ไหม
อืม
หรือจะใส่เอง
สามเธอเมตร
<laughs> โอ้เอ๊ะ
จะได้สีดำนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะได้สีอะไรก็เอา
ได้คนละหนึ่งตัวนะคะ
โอเค จากจากจาก เอฟ ซี ท่านไหนคะเนี่ยสบาน
พี่สมรอเมริกาค่ะ
โอ้นะคะเซอร์ไพรส์รอบค่ำนะคะจากพี่สมรเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อเมริกาค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ คุณพี่สมรนะคะ เพชรสมร
ค่ะ พี่สมรอเมริกาสมรพันธวงศ์นะคะ
พี่สมรอเมริกาอืมนะคะ ที่อ่า มอบสิ่งนี้ให้กับพวกเรานะคะ ก็เป็น
ค่ะ
เอ็ม ใช่ไหม
จ้ะ M แม่พี่น่าจะใส่ M
อ๋อ
อ๋อ
ได้ละ
สีดำเป็น M หมดเลย
เป็นเอ็มหมดเลย
ใช่ M หมดเลย
อ่า
อืม
มี เอ็กซ์ แอล แค่สีขาวใช่ไหม
ใช่เอ็กซ์
โอเค
แอล สีขาวช่างตั้มพอลลี่เอาไปก็สีดำ
อืม อ๋อเพราะว่า
เพราะว่าสีดำจะเหลือเยอะจ้ะนั่นแหละ
อืม ก็ต้องขอบคุณนะคะ ก็ขอให้พี่สมรนะคะ ครอบครัวของพี่สมรนะคะ ก็จงอยู่ดีมีสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รวยแล้วก็รวยยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ได้รับแล้วนะคะแต่
ได้รับแล้วค่ะ
อืมเป็นสีอะไรก็ใส่ได้นะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันใส่ได้ทุกงาน
ใช่
จ้ะ
อืม ก็โอเคนะคะ อังพานเอาของใครบ้างคะสปาน
แม่เจ้ยจำปาดง้
โอ ปะเจ้ย
จ้ะ แม่เจ้ย
โอ้พี่เจ้ยด้วย
โอ้
จ้ะ
ขอบคุณพี่สมรนะคะที่มีกำลัง
ใช่
ใช่
มอบกำลังใจให้กับพวกเรานะก็ยังคิดถึงพวกเรานะคะก็
อืม
เนาะ
ส่งส่งมอบเสื้อยืดนะคะ
อืม
เนาะให้พวกเรา
องค์ปู่นะคะปาริจิตนคราชนะคะมา
อืม
อ่าฝากสาวปานนะคะมาให้กับนะคะพวกเรานะคะ
อืม ใช่ สีขาวใส่ทำบุญ
อืม
หลาย ๆ ช่องนะคะที่อยู่ที่กกอกนะซึ่งก็อาจจะเห็นน้อยที่จำปาดงนะอาจจะ
ใช่
ใช่
เห็นมากนะคะในส่วนที่กกอกนะคะก็มีคำถามนะคะเข้ามาอีกแล้วนะคะคอมเมนต์เข้ามานะว่า
อืม อ่าคำถามมาอีกแล้วว่า
เอ่อแอดเบนนะคะไม่เห็นนะคะไปจำปาดงเลย
โอ
อืม้
ทิ้งลุงป้าแล้วเหรอ
เออใช่คำถามนี้
ก็เลยบอกว่าคือเก่านะคะ
อืม
จ้ะ
ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะแต่แค่
ยังคือเก่า
อาจจะเห็นนะคะที่กกอกนะเยอะหน่อยนะคะที่จำปา
อืม
กิน
ดงก็จะน้อยหน่อยนะคะ
นี่แหละภาระของพวกเราคือนี่แหละแต่ละวี่แต่ละวันไล่
อืม นะ
ใช่
นาสวน
ก็อย่างที่เห็นนะคะนี่แหละ
อืม
เนาะ
นะ
ก็ได้คือคือถ้าจะให้ถามตรงๆเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนใจนะคะจากเอ่อช่างใหญ่ของป้าสวนผักหรือยังเนี่ย ก็คือจะบอกว่ายังคือเก่า
จ้ะ
อืม
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ
ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะยังติดตามเพื่อนอยู่
ค่ะ
อืม
นะคะ แต่แค่นะคะเอ่อได้กลับมาทำภารกิจนะคะอยู่ที่ที่บ้านนะคะที่นี่แต่ว่า
ค่ะ
ใช่
เวลาที่มีกิจกรรมนะคะที่นู่นก็แน่นอนนะคะได้เจอกันนะ
ไป ไปช่วยตลอดเนาะ
แล้วก็ไปนะ
นะพร้อมพร้อมตลอด
พิษณุโลกเรายังไป
อ่า
นะคะ
เดือนหน้าไปอีกไหม
ฮะ
ใช่
นะ
มีอีกเหรอ
มี
มีแผนนะ
โอ้โห ฮะ
งูไปก่อนพิษณุโลก
โอ้
โอ้อุบไปก่อน
พิษณุโลกอีกแล้ว
โอ้มีแผนเดินสายพิษณุโลกอีกแล้วนะทุกคนโอ้โอเคโอเคนะคะเดี๋ยว
มี plan นะคะมี plan อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
อ่า <laughs>
อ่ะรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเสื้อ่นะขอบคุณที่สาวคนสวยด้วยนะคะ
ใช นะคะก็
ที่ก็มีกำลังใจให้กับนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะยูทูบเบอร์นะคะสายนะคะช่างใหญ่ป้าสวนผักอยู่ที่กกอกนะคะ
อืม ใช่
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่คือเก่านะคะ
อ่า
ติดตามเพื่อนนะคะก็คือเก่ายังให้กำลังใจเพื่อนคือเก่านะคะ
แม่น เวลามีการมีงานแล้วก็ไป
ส่วนนะกิจกรรมต่างๆนะคะอาจจะเห็นน้อยที่นู่นนะคะจะเห็นเยอะที่นี่นะคะ แต่นะคะถ้าเป็นเอ่องานใหญ่ ๆ หรือว่ากิจกรรมนะคะใหญ่ๆก็
เมดละเขานะนึ่งกินและซื้อบ้านแน่ก็กินแน่คือยายแน่ก็เบิดละของยายก็มี
เอ่อขอแค่เพื่อนพูดมานะคะขอแค่เพื่อนเอ่ยนะคะ
แล้วก็ร่วมตลอด
เราก็พร้อมนะคะ
ใช่ ถึงบางทีอาจจะตัวไม่ได้ไปแต่ก็
ใจก็ไปใช่นะคะอย่างเช่นล่าสุดนะคะเมื่อพระป่านะคะ
ร่วม ใช่ร่วมสมทบบุญด้วยตลอด ใช่พิษณุโลก
แอดก็อยากไปนะคะก็แต่ก็ใจก็ได้ไปนะคะตัวไม่ได้ไปแต่ใจก็ไปนะคะ
อ่า อ่า
ก็เป็นประมาณนี้
ก็ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกันค่ะนี่แล้วก็
อืมใช่
อีกอย่างแอดเบนอยู่ที่นี่นะคะ ก็ร่วมนะคะยังได้เป็นนะคะสะพานบุญอ่า
แมน
ก็ยังติดสะพานบุญนะคะส่งมอบบุญให้กับนะคะเอ่อที่ที่วัดนะโดยพี่ๆของเรานะคะช่างใหญ่คุณป้าสวนผักก็ไปนั่นเอง
อืม โอเค
นี่แหละนะคะซีก็เป็นบุญร่วมกันค่ะนะนี่นะคะเราก็
อืม อ่ะ
ไม่ได้ทิ้งกันนะคะไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะก็ยังอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเรานะคะยังอยู่ด้วยกันนะคะไม่ได้หนีหายไปไหน
อืม โอเค
อยู่ด้วยกันที่นี่ก็มีเอ่อ
ไปเลย
สิ่งใดนะคะก็
กระแส อืม
ยังอยู่นะคะไม่ว่านะคะจะเป็นกระแสอะไรต่างๆนานานะคะที่แบบเอ่อจะมีแนวแบบว่าเอ่อปั่นนิดนึงนะคะเอ่ออย่างเช่นที่ต่างประเทศด้วยนะคะก็นักปั่นผู้ยิ่งใหญ่นะคะแต่ก็
อืมอืม อืม อ๋อ นักฝันผู้ยิ่งใหญ่
โดยรวมแล้วนะคะก็ไม่สามารถนะคะปั่นพวกเราได้นั่นเองนะคะเพราะอะไรคะพวกเรานะคะเอ่อเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ยังให้กำลังใจนะคะ
คือเราเว้าเว้าเล่าเว้าไปอยู่ฮะเล่าเว้า
เพื่อนทั้งสองนะคะช่างใหญ่คุณป้าสวนผักเพื่อนเนาะ
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
ตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะนี่นะคะ
โอ้
อ่ะ
มาจากไหนช่องสาวนี่
สาวๆได้อะไร
หมอโทรมา
โอ้
โทรมาตามเลย
โอ
มันลง้บ่หมอก็คือว่าเอ็ดนัดน้ำอยู่กับ
อะไรคะนัดอะไรคะมีนัดอะไรเอ่ย
โน่นใบหวายแล้วนัดไปหาหมอ
ก็ใช่
อ๋อนัดวันนี้
อ่ะทีนี้ก็มาดู
ยายจิ๋วนะว่าวันพรุ่งนี้
อืม อ๋อ
ยายจิ๋วว่าจะไปวันที่สิบสองพุ่น
อืม
อืม
ยายก็ยังมีไปก็ยังโทรมาตามวานนี้ก็ยังได้ไปสิเนี่ยมัน
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
หมอนัด
หมออโทรมาตาม
อืม โอ้โหนะคะหวาย
หมอนัดไปแหละดีแหละ
หวายยายอุ่นนะคะใครไปตัดให้เนาะ
เมาเถอะเนาะไม้โอ้ไหวเจ้าบ่ใหญ่
ง่ายแท้
เออ
โอ้โอ้ยอุ่นไม่ค่อยกิน
หวายของยายอุ่นนะคะ
มันจะค่อยจะกินดุแล้วน่อน้อยแหละต้องบำรุงปุ๋ยแล้วเดี๋ยวนี้
มันจะได้พูดตัด อันนี้ก็เห็นเฮิงเฮิงไปก็มีคนตัดกันยาวเขาแลดเฮิน
อืม
แมน
หลานนี่ก็เออเนี่ยเขาเด็ดขึ้นล่ะ
อืม
อืมมันจะค่อยแบบอันนั้นน้อยย้อนเบื่อย้อนกินดุ
กินดูแล้วเอาปุ๋ยชื่อ
อืม แมนปีนี้ยังไม่ขุน
อ่าชมรมนะคะสารสวิงนั่นเองนะคะ
ชมรมสวิง
เอ่อชมรมสารสวิงนะคะ
อืม วันนี้ก็วานให้นะคะอ่าป้า
ประมาณนี้
แตงโมนะคะ นี่
<laughs>
พันให้เพราะว่า
คุณล่ะคนว่าคนเอ็นไม่เน้น
อนาคตนี่ไม่อยากสานนั่นเหรอ
มีแน่นเพิ่งไหน
แห่มั้งเหรอ
แห่นะมันแพงไม่ได้คนซื้อ
อ่ะ ของของยายแตงโมนะคะ
เหรอ
ได้ได้สองสามด่างแล้วนะทุกคนแต่ของแม่พี
เหน่ะเป็นพันราคา
พันห้าต่ำสุด
สงสัยจะได้ซ่อนปีหน้านะทุกคน
มันไม่ได้คนซื้อ
อืม
<laughs> เพราะว่าช้า
ขาย
อ๋อ
มาก อย่างวันนี้ก็ไปแล้วไปไปแล้วไปนะคะเพิ่งกลับมา
ใช่เพิ่งกลับมาเหมือนกันนะ
อืม
เอาคุณยายเสร็จแล้ว
พรุ่งนี้ต่อนะ
อ่าใช่
เมื่อก่อน
สรุปแอดเบนนะก็คือจะบอกว่า
เมื่อหานึ่งข้าวก่อนเด้
ไม่ได้อยู่นะ เอฟซี
อ
ก็หลังจากที่ไปส่งนะคะ บีเอ็มไปโรงเรียนก็โอ้โหภารกิจเพียบ
นึ่งข้าวก่อน
เนี่ยแหละนะเอฟ ซี
โอ้นึ่งข้าวแล้ว
ประมาณนี้นะก็
ไม่รู้ก็กินข้าวเย็น
ค่ำแล้วนะก็แบบนี้แหละนะคะ
ฉันมันไม่ใช่คนคนเดียว
วันนี้คุณยายอุ่นนะคะก็มี เมนูแซ่บนะ
ฉันมันหลายคน
แมน
ออมหวายนะคะวันนี้
ใส่เห็นบอกใส่
เอาไว้ใส่หมู
ใช่ค่ะออมหวายใส่หมูนะคะโอ้รสแซ่บๆเลยนะคะ
อืม โอ้แซ่บแน่ใส่ซี่โครงหมูอะกระดูกอ่อนเนี่ยอร่อย
อร่อยเลยอย่าบอกใครใช่ออมเนื้อให้อ่อนๆหน่อยนิดนึงเนาะอืมแล้วก็ใบยะนางนะคะเคี้ยวหน่อยนึงนะคะ
ใช่ โอ้โอ้โอ้
เหมือนนอนได้นี่
ก็เลิศเลยนะเลิศเลย
แมน
มัน
จริงนะคะเอฟซี
ก็รอกันอยู่สองพี่น้องรอพลอยมาตี
ใช่ อ่าก็จะตีแบดกันด้วยเนาะสาวๆเรานะก็นัดรวมตัวตีแบดนะอืมโอเค
อะไร แบต อืม ค่ำค่ำ <laughs> ทุกค่ำ ทุกค่ำก็จะมารวมตัวอยู่ตรงนี้
ทุกค่ำนะ โอเคนะคะประมาณนี้นะวันนี้ก็นะเจอกันนะในช่วงค่ำนะเดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ
โอเค
เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันในช่องเบนเบนกกอกนะคะแม่พีกกอกสาวป่านกกอกนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เอานี่
เพราะมันเลยไม่ติด
เออไม่เจ๋งเอากันจะไป